สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาเดินในป่านะครับมาตามหาสมุนไพรหลายตัวมากแต่วันนี้บังเอิญ มาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่เป็นว่านมงคลด้วยเป็นสมุนไพรด้วยนะครับใครที่เดินป่าแล้วโดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับพวกผึ้งพวกต่อพวกแตนห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับแล้วก็ใครที่ชอบว่านมงคลปลูกไว้แล้วดีปลูกไว้แล้วให้โชคเป็นมงคลแก่ผู้ปลูกด้วยนะครับไปดูกันเลยนะครับ ผู้ชมครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือ กระเทียมช้างนะครับหรือว่าพลับพลึงป่านะคุณผู้ชมนะ นี่นะครับ พลับพลึงป่าพลับพลึงแคระนะครับผมตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะครับเพราะว่าบางป่าเริ่มออกดอกแล้วเนาะพี่ติ๊งเนาะในป่าโคกออกดอกแล้วนะครับ แต่ถ้าในป่าที่กึ่งโคกยังไม่ออกนะครับจะมีแค่ใบก็วันนี้เดี๋ยวเราจะขุดให้ดูนะครับว่าลักษณะเขาเป็นยังไงพลับพลึงป่าพลับพลึงแคระนะครับหรือว่ากระเทียมป่านะคุณผู้ชมเวลาเขาออกดอกนะครับออกดอกเสร็จปุ๊บดอกจะคล้ายๆพลับพลึงแต่เวลาลูกของเขาโตแล้วนะครับเขาจะเป็นยวงออกมาแล้วมีหัวคล้ายๆกระเทียมเนาะมีหัวคล้ายๆกระเทียมแตกออกมาคล้ายๆฟันคนหักนะคุณผู้ชมเหมือนกระเทียมเหมือนคนปอกกระเทียมแล้วไม่กินหรือว่าคล้ายๆฟันของสัตว์ป่าหักนะ วันนี้เราจะพามาดูนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเราเคยพาถ่ายไปแล้วรอบนึงแต่ปีนี้เดี๋ยวให้เขาออกดอกแล้วก็ออกผลเดี๋ยวผมจะพาถ่ายนะแต่วันนี้เอาตรงนี้ก่อนพาดูตรงนี้ก่อนนะครับมีตั้งหลายต้นนะครับผม อ่ะมาดูก่อนเราจะบอกสรรพคุณไปด้วยนะครับให้น้องเรด้าขุด หัวมันลึกอยู่นะ หัวจะคล้ายๆหัวหอมใหญ่นะคุณผู้ชมหัวมันกันกับหัวหอมใหญ่เลย เขาบอกว่าถ้าปลูกไว้บริเวณบ้านนะครับก็จะเป็นมงคลแก่ผู้ปลูกนะประเภทพลับพลึงคนก็นิยมปลูกไว้ไว้รอบรั้วนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนสรรพคุณของเขานะครับสรรพคุณหลักๆเลยก็ช่วยเรื่อง แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆนะครับตัวนี้มันจะช่วยถอนพิษได้นะครับผม จะช่วยถอนพิษได้คนที่โดนต่อยโดนกัดนะครับผมก็สามารถเอาหัวของเขาไปทุบ ทุบเสร็จปุ๊บแล้วก็ทาบริเวณที่โดนกัดได้เลย พิษมันก็จะจางลงนะครับ แล้วก็คนที่โดนกัดอาการปวดก็จะลดลงด้วยนะครับผม ลดอาการบวมได้ด้วยนะครับ หัวของเขาคล้ายๆหัวหอมใหญ่คุณผู้ชม แต่ใบ จะเล็กกว่าใบพลับพลึงนิดนึงนะครับ แต่ป่าไหนที่ใหญ่ๆก็จะใบใหญ่มาก แต่มันจะเป็นใบเรียวนะครับคุณผู้ชม จะใบไม่แบน จะใบไม่หนาไม่กว้างเหมือนพลับพลึงที่เราปลูกตามบ้าน แต่ตัวนี้ก็คือเป็นกระเทียมป่าหรือว่าพลับพลึงแคระนะครับผม อ่ะมาดูอีกต้นหนึ่งครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง เขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับนั่นไงต้นเล็กๆที่อยู่ด้านข้างกันนะครับ อันนั้นก็น่าจะเกิดจากเมล็ดปีที่แล้วนะครับ เกิดจากเมล็ดของต้นนี้ เป็นไม้มงคลด้วยนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกเนาะ คนก็เลยนิยมปลูกไว้รอบบ้าน นะครับ วิธีขุดก็ต้องมีเทคนิคนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่ว่าจุ๊บลงแล้วก็งัดเลยไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเสียมมันงอด้านหนึ่งก็เอาหลังเสียมนะครับ เอาหลังเอาหลังเสียมงัด เป็นการดัดเสียมไปด้วย
ต่อไม้
มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นนั่นไง ได้สองต้นแล้วนะครับสองหัวแล้ว นี่นะครับคุณผู้ชมปลูกใส่กระถางได้นะครับ ปลูกใส่กระถางได้ ใช้เป็นไม้ประดับได้นะครับผม เขาบอกว่า มันจะช่วย ฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ แต่หลักๆเลยก็จะเป็นว่านมงคลนะคุณผู้ชมนะ ดอกก็มีความสวยงามนะครับ มีกลิ่นหอมด้วย เวลาเป็นเมล็ดออกมาก็สวยนะครับคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับพลับพลึงป่าหรือว่ากระเทียมแคระนะครับ หรือว่ากระเทียมช้างเรียกได้หลายชื่อมากคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เราพามาชมพามาดู ส่วนใครที่เดินป่า แล้วโดนผึ้งต่อย โดนแตนต่อยนะครับ โดนต่อต่อย ก็สามารถเอาหัวของเขาไปทุบทุบทุบแล้วก็มาทาบริเวณที่โดนต่อยได้เลย ตัวนี้มันจะช่วยให้อาการปวดลดลง แล้วก็อาการบวมพวกพิษต่างๆ ลดลงได้นะครับ ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ